หนึ่งในความดีที่บรรดาผู้ศรัทธาจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงว่าหากว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้บริจาค การบริจาคของเขานี่แหละจะเป็นร่มเงาให้กับเขาในวันกิยามะห์ซึ่งไม่มีร่มเงาใดๆในวันกิยามะห์เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของการบริจาคบอกว่าซิลลุลมุมินเยามัลกิยามะห์ซะดะกอตุฮู นั่นหมายถึงว่าร่มเงาของผู้ศรัทธาที่เขาจะได้รับในวันกิยามะห์ที่ได้มาจากการบริจาคของเขานั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือความประเสริฐและความดีงามที่เรานั้นจะได้รับเมื่อเรามีบริจาคช่วยเหลือคนยากจนนะครับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก การบริจาคของเรานะครับจะมากจะน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ทุกการบริจาคนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบันทึกความดีให้กับเราและหนึ่งในความดีในวันกิยามะฮ์ แน่นอนว่าเรานั้นจะได้อยู่ในร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันซึ่งที่ไม่มีร่มเงาใดๆเลยจงบริจาคกันให้มากเพื่อที่จะได้ร่มเงาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา